อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสุไลนี เจสอเหาะ ปัจจุบันเป็นผู้นำ อช.หญิงของตำบลดอนรัก อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 95/2 หมู่ 1 ตำบลดอนรัก มีสมาชิกในครัวทั้งหมด 6 คนค่ะ ที่ชอบในหมู่บ้านคือเป็น ชรบ เป็นรองประธาน อพม. เป็น อสกร เป็นรองประธานสตรีของหมู่ 1 ตำบลดอนรัก และก็เป็นแกนนำด้านเศรษฐกิจพอเพียงในหมู่บ้าน ก็เป็นปราชญ์ชุมชน แล้วก็สุดท้ายเป็นครูพาทำค่ะ
การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี
ดิฉันได้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในครัวเรือนของดิฉัน อย่างเช่น การทำขยะเปียก การถังขยะเปียก และก็ปลูกผักสวนครัวต่างๆ มีต้นมะเขือ และก็ไม้ยืนต้นก็คือมีต้นกล้วย มะม่วงค่ะ มีต้นน้อยหน่าด้วย ขนุนค่ะ ไม่เห็นฝรั่งค่ะ กะเพรา ขมิ้น แล้วก็ออจิไว้ใส่แกงส้มค่ะ อันนี้ใบยอไว้ใส่ เราไว้ทำข้าวยำค่ะ นี่คือยอดมะม่วงหิมพานต์ไว้กินกับข้าวยำขนมจีนได้ ต้นกล้วย
การดำเนินงานตามภารกิจสำคัญของอาสาพัฒนาชุมชน การสำรวจข้อมูล จปฐ กชช 2 ค ได้ร่วมจัดเก็บข้อมูล จปฐ และ กชช 2 ค ร่วมเวทีรับรองข้อมูล จปฐ ระดับตำบล การจัดทำและขับเคลื่อนแผนชุมชน ได้เข้าร่วมจัดทำแผนชุมชนและแผนตำบลดอนรัก การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน ทำน้ำหมักชีวภาพ การทำถังขยะเปียก การห่มดิน การทำดินปลูก การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้เข้าร่วมฝึกอบรมและร่วมกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง การแก้ไขปัญหายาเสพติด ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ การส่งเสริมอาชีพและโอท็อปชุมชน ส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพในพื้นที่ได้ขึ้นทะเบียนโอท็อป เป็นวิทยากรสาธิตการทำไข่เค็มสมุนไพร เป็นวิทยากรสาธิตการทำน้ำหมักชีวภาพ การทำ EM Bond การส่งเสริมทุนชุมชน เป็นวิทยากรจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เป็นประธานฝ่ายส่งเสริมกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตแม่บ้านบ้านดอนรัก การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในชุมชน ร่วมเดินรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิเลือกตั้ง การให้การเรียนรู้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นจิตอาสาในการเข้าร่วมการขุดลอกคูคลอง และการทำความสะอาดสถานที่ต่างๆ การแก้ไขปัญหาความยากจน ร่วมตรวจสอบข้อมูลครัวเรือนตกเกณฑ์ TPMAP และตกเกณฑ์จปท. ร่วมส่งมอบวัสดุซ่อมแซมบ้านเรือนแก่ครัวเรือน ร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ในการติดตาม เยี่ยมเยียน แนะนำแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่ครัวเรือนกลุ่มเปราะบาง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมาริยอห์มามะ ประธานสตรีตำบลดอนรัก จากที่ได้ร่วมงานกับกะนีกะนีเป็นคนทำงานที่เสียสละและก็ทุ่มเทเพื่อพี่น้องบ้านดอนรักอย่างแท้จริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการช่วยเหลือครัวเรือนยากจน ผู้ประสบภัยอุทกภัย วาตภัย น้ำท่วม ผู้ป่วยติดเตียง เด็กพิการ หญิงเลี้ยงเดี่ยว นะคะ กะนีเนี่ยจะเข้าร่วมเวทีประชาคมต่างๆ อย่างเช่น เวทีรับรองข้อมูลจบท เวที แผน พัฒนาชุมชนตำบล แล้วก็เวทียาเสพติดค่ะ กะนีเนี่ยจะเป็นอะไรนะเป็นคนที่ คนในตำบลรู้จักเป็นอย่างดี แล้วก็จะคนตำบลใกล้เคียงก็จะรู้จักกะนีเป็นอย่างดี เพราะว่ากะนีเป็นคน ที่ว่าทำงานด้วยจิตอาสาค่ะ กะนีถือว่าเป็นนักพัฒนาที่เข้าถึงเข้าใจพัฒนาอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะก็กันนี้นะคะเป็นคนที่ว่ามีมนุษยสัมพันธ์นะคะที่ดีนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นพี่น้องไทยพุทธหรือว่ามุสลิมนะคะกันนี้ก็คือจะเข้า ด้วยกันได้ตลอดนะคะไม่ว่า จะไปทำงานตรงไหนนะคะก็คือแกเป็นคนที่ว่ามีอัธยาศัยก็คือจะพบปะนะคะแล้วก็ทักทายตลอดนะคะส่วน ผู้ป่วยนะคะไม่ว่าจะติดเตียงติดบ้านกันนี้ก็จะไปเยี่ยมนะคะก็คือจะลงพื้นที่บ่อยบ่อยมากจนแบบว่าทั้งตำบลดอนรักนะคะก็คือไปตรงไหนเขาก็รู้จักกันนีหมดทุกคนนะคะ ค่ะ